ตอนนี้เราอยู่ ร้านหมูเขียงหมูครับ โอ้ มันเส้น65 บาทดูไส้
แบบขม
ขมไส้ขม โอ้ร้านนี้ทำไมคนเยอะจังมา
เป็นชิ้นไว้ทำ
ใช่ใช่ คอหมูย่างเนี่ยหมูย่างแท้ เฮ้ยคอแท้ เฮ้ยนี่คอปลอมเลยเหรอ เออ อืม โลละ75 บาทเนี่ย
เอาอะไรดีคะถามได้นะคะ
เป็นกำเจียวเนาะใช่
น้ำมันหมู
เจียวน้ำมันหมูน่ากิน
อะไรดีจ้าทำได้นะคะ
อ๋อน้องวัว น้องวัวเลย น้องมันเนี่ย โล220 บาท ลูกใหญ่มากเลยเนาะ220 บาท ลูกใหญ่มาก ไม่มีใครกินเลย กินคนเดียวเลย
Oh, it's not love if it ain't this way. And I don't ever wanna change it. Just because I'm falling doesn't mean I wanna be saved. And it's this way.
สวัสดีเพื่อนๆผู้ติดตามรับชมนะครับ วิ่งกับเที่ยวนะครับตอนนี้เราอยู่ตลาดไทนะครับแต่ว่าเป็นโซนของเนื้อสัตว์ นะครับเหมือนเป็น โซนที่เปิดใหม่นะครับ ไม่แน่ใจนะแต่ว่ามารอบนี้เราเห็นรอบก่อนที่เรามาไม่เห็นนะ โอ้เย็นเลย เย็นสบายเลย อ๋อมีแต่เนื้อสัตว์จริงๆนะ ก็จะมีร้านค้าอยู่นะครับที่ยัง มีการติดตั้งอยู่นะ โอ้ไม่ทำดีนะก็ทำเป็นห้องแอร์อยู่นะ อ๋อนี่เป็นไก่นะครับ
ก่อนนะถามได้นะคะพี่เอาไก่ไหมจ๊ะไก่เหนียวไก่อ่อนจ้ะพี่
มีเป็ด
ก่อนได้จ้าใช้ไก่ไหมคะพี่เข้ามาดูก่อนได้นะคะ
ตัวใหญ่โล60 บาทเอง <laughs> ไก่โล60 บาท โอ้ ไก่มาก เป็น ถ้าเป็นมีหลายโซนอ่ะ อันนี้เป็นโซนไก่นะ เดินไปฝั่งนู้นก่อนดีกว่าเพราะว่า
มาดูก่อนได้
อ๋อมีไข่พวงนะ อืม
ทำ
โอ้ มาโซนนี้เนื้อสัตว์นี่แบบ อลังการมาก ตอนนี้หมู เริ่มมีหมูแล้วนะข้างหน้าเป็นโซนไก่ หมูหน้ากากหมูเลยตรงนี้
อ๋อ
หน้ากากหมู
หมู
โอ้โห คอหมูย่างเนี่ยหมูย่างแท้ เฮ้ยคอแท้ เฮ้ยนี่คอปลอมแล้วเหรอ เออ
ข้างบน
อืม โหซิงจิ ไส้อ่อน ไส้อ่อนเลย โอ้
ดูก่อนได้นะจ๊ะ
มันแข็งโลละ75 บาทเนี่ย
มันแข็งยามไป
เป็นกำเจียวเนาะใช่
น้ำมันหมู
เจียวน้ำมันหมูน่ากิน
อะไรดีจ้าทำได้นะคะ
ห่อสันใน สันในฝาบน โอ้มีหลายอย่างนะ มีหลายอย่างมีหลายอย่าง มันใหญ่มากเลยนะเขาทำใหญ่มากเลยนะ ที่มี ฝั่งนี้น่าจะเป็นหมูข้างหน้าจะเป็นพวกไก่พวกเป็ด มีเป็นหมูให้
พี่ยาอะไรจ้าถามได้จ้า
หน้ากากหมู
เนี่ยที่เขาเอาไปหมักเลยได้เลยอ่ะ
เอาไปต้มอะไรก็ได้หมดเลย
ฮะ
เอาไปต้มหรือเอาไปหมักทอดก็ได้ โอ้ดูสามชั้นเลย ทำหมูกรอบอะ ทำหมูกรอบ พอเขาเอา จัดโซนให้มันอยู่ดีๆก็
เป็นฟาง
ดูสะอาดสะอ้านดีนะ
สะอาดแล้วมันไม่ใช่แมลงวันนะ
ใช่ใช่ทำเป็นโซน ทำเป็นห้องให้อยู่ เป็นเนื้อ โอ้ตับ เสือร้องไห้ เสือร้องไห้ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ ร้านหมูเขียงหมูครับ โอ้ มันเส้น65 บาทดูไส้
นี่แบบผม
ขมไส้ขม โหร้านนี้คนเยอะจังมา
เป็นชิ้นไว้ทำ
ใช่ใช่
พนักงานก็เยอะ
ร้านนี้ขายดีมากเลย คน แม่ค้านี่พอๆคนซื้อ <laughs> โอ้เยอะมากเลยอ่ะ โอ้ <laughs> เออน่าสนุกดีอะ อ๋อมีเขียงอยู่ตรงนั้นนะเขาทำอยู่ข้างในเลยนะ คือเขาชำแหละอยู่ด้านในในตู้กระจกนะครับแล้วก็ดันออกมา เขียงหมูอยู่ข้างใน เศษ มาล่ะ เดี๋ยวเดินดูเขา
เนื้อไว้ต้อง
25 บาท
5 บาท
โอ้เจียวจ้าวมากเลยครับเอาเดี๋ยวพาไปดูตรง นี้ก็ชำแหละ ชำแหละตรงนี้เลยนะครับนี่ แบ่งชิ้นส่วนต่างๆแล้วก็ เอาออกไปขายอยู่หน้าร้าน
เป็นโรงงาน
แต่เขาทำเสร็จแล้วก็ออกไปขายหน้าร้านแล้วหน้าร้านเขาใหญ่มากเลยร้านนี้ เนื้อเป็นเนื้อ โอ้โหนี่ร้านใหญ่มากเลยนะ
ขายแบบว่า
หนูดีสีตลาดไท
ขายแบบว่าสนุกสนานมากเลย
เฮียตู้กับเจ๊หมวยนะ ฝั่งนี้หมูนะฝั่งนี้จะเป็นเนื้อแล้วเพื่อนๆ เป็นโซนเนื้อ โอ้โหโล70 บาท โอ้
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะ น้องวัว
นะ
น้องวัวเลย น้องมันเนี่ย โล220 บาท ลูกใหญ่มากเลยเนาะ220 บาท ลูกใหญ่มาก ไม่มีใครกินเลย กินคนเดียวเลย โอ้เป็นน่องลายนะ มีน่องลายด้วยนี่ เป็นน้องวัวไง ลกวัว โอ้ของเยอะมากเลยนะ ขายดีครับ โอ้มีดีวัวเลยนะเป็นพุกเลยละ
พี่อยากได้อะไรจ้าเลือกได้นะจ๊ะ
จะเป็นหางยาวอะไรนะ หางวัว โหร้านนี้ก็ ต้มแซ่บไง
ใช่เขาก็ซื้อไปแบบนี้เลยไงพ่อ
ใช่เขาก็ไปต้มต่อแล้วก็ไปซื้อก็ไปต้มต่ออีกรอบ เป็นเนื้อวัวสวยมากเลย เนื้อ วัว โห น่องลายอะไรเนี่ย200น่ากินนะ <laughs> ของเยอะแยะมากมาย โอ้โหดูคนเพื่อนๆเต็มละ คนเต็มไปหมดเลย คนเยอะมากนะต้องไปซื้อของแล้วก็ มี
ก็น่าซื้ออยู่เพราะว่าไม่มีแมลงวันเลย
เนื้อสัตว์ และสะอาดสะอ้านนะครับ
ก็แบบสะอาดสะอ้าน ซื้อกลับบ้านไปแบบเยอะๆอะ
ใช่ใช่
ไปทำกินที่บ้านไปเทศบาลเลย
ดีมาก
เนาะ โอเคมากเลยเพราะว่ามาที่เดียวจบไง
โอเค
ไม่ต้องไปหลายที่
เพื่อนๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้นาอุ๋ยไปเที่ยวนะครับหรือว่าใครผ่านไปผ่านมาแถวตลาดไทนี่มันเนี่ยโซนเนื้อสัตว์นะครับสะอาดสะอ้าน นะครับแล้วของมีให้เลือกเยอะนะครับสดๆนะครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้แล้วกัน วันนี้นาอุ๋ยขอตัวลาก่อนแล้วกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นะครับเป็นกำลังใจให้กับอุ๋ยกัดเที่ยวนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย